การรับเงินมันก็จะสร้างความล้มเหลวให้องค์กร
อืม
แต่ถ้าเรายกเว้นหรือเราละเว้นไอ้สิ่งนี้ได้เนี่ยความศักดิ์สิทธิ์มันจะเกิดขึ้นกับองค์กรของเรา
ใช่
เพราะฉะนั้นเงินไม่สามารถที่จะมาลบล้างจิตวิญญาณของการทำงานของพวกเราได้เพราะฉะนั้นเราจะสร้างกองบัญชาการสอบสวนกลาง
ค่ะ อืมค่ะ
แล้วก็บกปปเนี่ยให้เป็นที่พึ่งอีกที่พึ่งหนึ่งของพี่น้องประชาชน
ค่ะ
โดยไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของเงินนอกกฎหมายเงินทุจริตที่จะมาเบี่ยงเบนคดี
อืม
เราตั้งไว้เลยว่าถ้างานมาสู่ปปป ทุกเคส ถ้าไอสั่งฟ้องไปอัยการสั่งไม่ฟ้อง ทุกเคสจะต้องถูกแย้ง โดยทุกเรื่อง เพราะว่าการไม่แย้งเนี่ย 90% มันมีเรื่องของผลประโยชน์มาเกี่ยวข้อง
อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นเราจะแย้งทุกเคส เมื่อเราแย้งไปอัยการสูงสุดก็จะส่วนใหญ่จะสั่งฟ้อง
อืม
ทุกเคสก็ให้บอกไว้ ถามว่าเราแข็งไปไหมเราบอกเราไม่ได้แข็ง
อืม
แต่เรากำลังทำให้หน่วยงานนี้เป็นที่พึ่งของประชาชนที่แท้จริง
อืมค่ะ